ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมสอนรอดแบบนี้ นี่มีเนื้ออัปปาก้า มีเนื้อฝาบาท มีเนื้อทองแดง แบบนี้ถ้าเป็นอัปปาก้าหรือฝาบาทอยู่ในเกณฑ์พันกว่าบาท เพื่อนๆจำภาพให้แม่นๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกเหรียญพานแตกหลวงพ่อพรหมสอนรอด แบบนี้ก็พันกว่าบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเพชรน้ำเอกหลวงพ่อคูณนะครับ นี่องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับเพื่อนๆ มีเนื้อนวะ มีเนื้อทองแดง มีเนื้อเงิน มีเนื้อทองคำนะครับ ทองแดงก็พันกว่าบาทนะครับ นวะก็ 2,000 เนื้อเงิน 6-7 พันนะครับ เนื้อทองคำนี่แพงเลยนะเพื่อนๆ ใครมีเนื้อหลักๆก็ส่งมาขายแมนได้ แบบนี้นะครับ นวะก็ประมาณ 2,000 ครับ ต่อมาเป็นเหรียญ17 หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ 17 หลวงพ่อคูณนะครับ แบบนี้มีการต่อโค้ด นี่องค์นี้รู้สึกว่าเป็นบล็อกคูณขีดนะ แบบนี้ก็อยู่ประมาณ10,000กว่าบาท นี่ สวยๆก็ 13,000นะครับ เพื่อนๆมีก็ส่งมาขายแมนได้ เหรียญหลวงพ่อคูณ 17 แบบนี้ ประมาณ 10,000 ครับ